ครับวันนี้เราจะมาดูการเพิ่ม widget นะครับ แล้วก็ปรับแต่งการแสดงผลของหน้าจอมือถือ OPPO เนาะปกตินะครับมือถือเรามันจะมีนาฬิกาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมนะครับเขาเรียกว่า widget นะ ซึ่งมือถือ OPPO เนี่ยนะครับปกติ ถ้าเป็นมือถือรุ่นอื่นเนาะเราวางนิ้วที่หน้าจอแบบนี้นะครับมันจะโผล่ขึ้นมาให้เราทำการเลือก widget มาโชว์ที่หน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือเป็นพยากรณ์อากาศพวกนี้แต่มือถือ OPPO วางนิ้วแล้วไม่ขึ้นนะครับ ลองเลื่อนดูในตั้งค่า ก็ปรากฏว่าไม่มีจุดที่เราจะเพิ่มนะ นะครับเนี่ยตอนนี้ที่ผมสาธิตเป็นมือถือ OPPO อาร์ เก้า เอส นะ แล้วก็มือถือรุ่นอื่นที่เป็นรุ่นกลางๆแล้วก็ ไม่ไม่สามารถทำได้นะนะครับแล้วมันทำงานยังไงทีนี้มาดูนะสำหรับมือถือ OPPO เท่านั้นนะครับให้วางนิ้วสองนิ้วแบบนี้แล้วกีบเข้าหากันแบบนี้ครับ จะเห็นว่าจะมี widget โผล่ขึ้นมาเนี่ยครับ อ่าอันนี้คือลักษณะหน้าตาเสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามีนาฬิกาครับแตะลงไปป้าบเข้าไป เนี่ยครับนาฬิกาโผล่มาแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลก็คือการเลื่อนไปมาเนี่ยกดตรงนี้ครับการแสดงผลเราสามารถเลือกได้ใช่ไหม นะครับอันนี้ก็คือสำหรับมือถือ OPPO นะครับ ส่วนมือถือรุ่นอื่นนี่เราแค่วางนิ้วที่หน้าจอนะ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นการเพิ่มนาฬิกาเนาะหรือเพิ่ม widget หรือปรับแต่งหน้าจอนะครับของมือถือ OPPO เนี่ยครับวางนิ้วกีบเข้าไปแบบนี้ โอเคก็ไม่ยากเนาะนะครับแต่ยากตรงที่เราไม่รู้ตั้งแต่แรกนี่แหละนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายคนเจอปัญหาคือเวลาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เนาะ เช่นมือถือเราเนี่ยนะครับเราเห็นว่ามันมีรูปก้อนแบตเตอรี่แต่เราอยากรู้ว่าตอนนี้มันเหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราไปดูในตั้งค่านะครับเข้าไปใน ตรงเมนูของแบตเตอรี่เนาะ จะไม่เห็นให้เราเปิดคำว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ มันจะมีจุดเปิดอยู่จุดหนึ่งแต่ว่าเปิดแล้วก็เป็นการ การแสดงผลของหน้าจอเฉยๆนะครับ แล้วทีนี้เราจะเปิดตรงไหนทีนี้ในมือถือ OPPO นะครับในตั้งค่าเนี่ย เราจะต้องไปทำการปรับแต่งตรง แถบสถานะนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับแถบสถานะและการแจ้งเตือน พอเข้ามาในแถบสถานะนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยเปิดโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เห็นไหมครับแล้วก็การแสดงผลการทำงานของเครือข่ายในปัจจุบันเนี่ยครับสามารถดูได้เลยว่าตอนนี้เน็ตวิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่เราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้ตรงนี้นะ นะครับก็คือแถบสถานะทั้งหมดของตัวเครื่องเลย โอเคก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ OPPO นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ